อาหารแล้วอากาศและออกกำลังกาย อันนี้อาตมาก็ว่า มันขี้เกียจกันจังเนี่ยนะ ออกกำลังกายเนี่ย มันขี้เกียจมันไม่อยากออกกำลังกาย เรื่องออกกำลังกายนี่ต้องพยายาม คือใจเรานี่ต้องเห็นความสำคัญถ้าไม่เห็นความสำคัญไม่อยากทำถ้าเห็นความสำคัญแล้วก็ทำและใจมันจะไม่ต้าน ใจต้านมันก็คือมันไม่ชอบมันก็ไม่อยากทำแต่ถ้าใจเห็นมันเป็นฉันทะเป็นความยินดี มันก็จะมีวิริยะอย่างไม่ต้องไปดันความเพียร มันก็จะขยันทำเพียรทำเอาใจใส่มันก็จะเอาใจใส่มาก จริงๆเราออกกำลังกายวันหนึ่งจริงๆก็มีกันแค่ว่าวันละสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็พอ แค่นั้นนะยังยากเลยคนนะ ออกกำลังกายวันละสิบยี่สิบนาทีต่อเนื่อง อาตมามันทำไม่ได้ สิบยี่สิบนาทีมัน มันพอกระเทินมันก็เลยไม่ค่อยจะทำรวมแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณชั่วโมง อาตมาออกกำลังกายมีเดิน กับโยคะ แล้วก็มีถีบไอ้เครื่องมือของเขา ออกกำลังกายต้องควรออกจริงๆยิ่งอายุมากขึ้นแล้วมาออกกำลังกายนี่เสร็จเลย นะเพราะว่าอายุมากขึ้นมันจะช้าลงแล้วมันก็จะทำอะไรอยู่กับที่เยอะ ออกกำลังกายเอนกายพักให้พอควร ทีนี้เอาพิษออก อาตมาก็เดี๋ยวนี้ คนก็อยากจะให้ไปเอาพิษออกอนนอันนี้พอสมควรแต่ว่าอาตมาก็ว่าโอ้อาตมาไม่ได้มีพิษอะไรมากมายนะ นะก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ไม่นะแต่ก็เอาละก็พอพอดู เขาฮิตกันเอาพิษล้างพิษอะไรอะไรกันพวกเราเนี่ยโอ้อโศกนี่เป็นเจ้า ใหญ่เลย ทำกันทั่ว ประเทศในตอนนี้เนี่ยโอ้โหดัง นะเป็นกิจการที่รู้สึกว่าจะรุ่งเรือง อู้ฟู่ กิจการรุ่งเรืองอู้ฟู่กันน่าดู ก็เอาพิษออกมันมีตั้งไม่รู้กี่วิธี ไอ้เอาพิษออกล้างพิษพวกนี้ไอ้อย่างนี้นะที่ทำกันอยู่หลายๆวิธีเนี่ยก็ทำกันดู ออกกำลังให้ให้เหงื่อออกก็เอาพิษออกนะ จะกลัวชาจะ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรมันก็มีเยอะแยะจนกระทั่งสวนเสริญจนกระทั่งอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ก็น้ำมันมะกอก แล้วก็ระบายไล่กันโอ้ซอกแซกซอกแซกมันก็เกิดการขับการอะไรเอ้าก็ว่ากันไประมัดระวังนะ อย่าให้มันเวอร์มันเกินนัก ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคนไม่มายะบันยัง เท่านั้นแก้วเท่านี้แก้วใส่เข้าไปเข้าไปที่จริงแก้วเนี่ยมันไม่ใช่หรอกมันจอก จะกินอะไรให้มันมากเกินไปแม่ไม่รู้กี่แก้วกี่จอกอะนะ ใจมันรู้สึกดีแล้วมันก็โถมมันมันเวอร์ นะ จนกระทั่งบางเจ้าทักท้วงกันจนกระทั่งไม่ชอบใจ กลัวมันจะเกิดเสียถ้ามันเสียแล้วมันเสียทั้งหมดทั้งอโศก นะเกิดเป็นพิษเป็นภัยเกิด พูดง่ายๆตายกันลงทำอะไรกันลงเป็นเรื่องขึ้นมาเป็นข่าวเป็นข่าวขึ้นศาลขึ้นมาได้ยุ่งเลยนะ รับรองว่าพังเลยนะอโศกเนี่ย เป็นเรื่องขึ้นมาแล้วขึ้นศาลเป็นเรื่องขึ้นมาแล้ว พังเลยเรื่องนี้ คนที่กลัวมันจะเสียผล ก็พยายามต้านกัน มันก็เตือนเตือนไว้พยายามอย่าไปเว่อร์เลยมันขนาดนั้นก็ดีแล้วใช้เวลานานดีกว่าจะรีบร้อน เพิ่มขึ้นตอนนั้นจอกเท่านี้จอกมากเกินเกินไปแล้ว แล้วก็นานเกินไปก็ระวังอีก เรานึกว่ามันดีมันดีมันมากเกินเราก็ไม่ค่อยเข้าใจระวัง นะ จริงๆแล้วในร่างกายของคนเองเนี่ย มันจัดการตัวมันเองอยู่เสมอแหละ มันเหมือนทุกอย่างธรรมชาติทุกอย่างรักษาตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าดินน้ำไฟลมมันรักษาตัวมันเองทั้งนั้นแหละ สัตว์โลกก็ต้องรักษาตัวเอง คนนี่แหละมันเวอร์มันก็เลยเป็นโรคมากสัตว์เดรัจฉานธรรมดาโรคไม่มากหรอก แล้วก็เป็นโรคเป็นภัยอะไรสัตว์เดรัจฉานเพราะมันไม่เวอร์ มันไม่โง่ มันไม่โง่ไปที่ได้ถูกหลอก คนนี่มันหลอกกันเก่งมันก็เลยผิดไปหมดเลยผิดธรรมชาติ มันก็เลยโทรมเสื่อมง่าย ชีวิตสั้นลงสั้นลงสั้นลง นี่เป็นของจริงนะ